รีเทิร์น ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ ใจให้กันก็ยังหลงเหลืออยู่ โยโกะ ทาคาโน่ เผยดวงอั้มพัชราภากับไฮโซโพกมีสิทธิ์คืนดีกันไหม เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วสำหรับไฮโซโพกกับนักแสดงสาวอั้มพัชราภา แต่แฟนๆ ก็ยังคงลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน ล่าสุดสำนักข่าวทีวีพูลก็ได้เชิญคุณโยโกะ ทาคาโน่ จากเซ็กซี่สตาร์สู่หมอดูเปิดดวงอั้มพัชราภากับไฮโซโพกมีโอกาส return ก่อนจะฟังจากปากอั้ม ยี่สิบสาม มกราคมที่จะถึงนี้ หลังจากถามว่าทั้งคู่มีสิทธิ์ return ไหม คุณโยโกะบอกว่าถ้าหากว่าไม่มีข่าวของมือที่สามหลุดออกมาขนาดนั้นก็มีสิทธิ์ return กัน แต่เมื่อออกมาแล้วได้ดวงของฝ่ายชายเป็นคนที่จะปกป้องเพื่อนฝูงเขาค่อนข้างที่จะยอมเสียสละ ถ้าหากไม่มีข่าวอย่างนั้นก็อาจจะมีสิทธิ์ ก็คือ คือใจให้กันก็ยังหลงเหลืออยู่ เมื่อมีข่าวมือที่สามออกมามันก็เลยไปกันใหญ่ มันทำให้เสียกันไปทั้งคู่ ถ้าหากว่าฝ่ายชายไม่กลับมาง้อแบบเยอะๆเลย แล้วถ้าเกิดน้องอ้ำไม่ลงมา ซึ่งน้องอ้ำก็เป็นคนที่ใจดีอยู่แล้ว จริงๆ ปกติน้องเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะอะไรมากหรอก ถ้าหากว่ามาพูดกับเขาดีๆ และทั้งคู่ชอบคนที่พูดจาดีๆเข้าหากัน เพราะฉะนั้นถ้าหากเขายอมลดกันทั้งคู่แล้วมาพูดกัน ก็มีสิทธิ์ return ได้ แต่ขอให้เวลาผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งดีกว่า อย่างไรก็ตามก็คงเป็นเรื่องของอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรจะคืนดีกันไหมก็คงต้องรอลุ้นจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์สยามนิวส์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ